สวัสดีคุณผู้ชมชาว OverclockZone ทุกท่านนะครับ ไม่ต้องตกใจนี่ไม่ใช่รายการ Mega Clever ฉลาดสุดๆนะฮะ แต่อุปกรณ์ที่อยู่ตรงหน้าเราในตอนนี้เนี่ยเราจะพาทุกท่านมาทำลายข้อมูลในฮาร์ดดิสก์กันครับ ไม่ต้องตกใจใช่แล้วเราจะมาทำลายข้อมูลในฮาร์ดดิสก์กันถึงแม้ว่าข้อมูลในนั้นเนี่ยจะเป็นข้อมูล 18 บวก ความลับสุดยอดหรือความลับบริษัทนะครับคลิปนี้เราจะทำให้ความลับนั้นเนี่ยตายไปกับเราเลยนะครับเพราะเราจะทำลายแบบกู้ไม่กลับอีกต่อไป การ format ข้อมูลในฮาร์ดดิสก์แบบไม่หลงเหลืออะไรเลยที่เราเข้าใจกันนะครับก็เพียงแค่ทำ low level format นะครับสัก 3-4 รอบเนี่ยข้อมูลเนี่ยก็จะหายไปหมดแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วในต่างประเทศนะถ้านำฮาร์ดดิสก์ลูกนั้นเนี่ยกลับไปเข้าแลบเนี่ยก็ยังสามารถกู้ข้อมูลกลับมาได้นะครับหรือที่เราเห็นในภาพยนตร์หรือซีรีส์นะครับเมื่อไม่นานมานี้เลือดข้นคนจางนะครับก็มีการเอาดิสก์ที่อยู่ในเขาเรียกว่ากล้องวงจรปิดนะไปทิ้งใช่ไหมครับแล้วก็ format เรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่มีคนไปเก็บกลับมาแล้วก็ไปกู้ ซึ่งไฟล์เนี่ยก็ยังกลับมาให้เราสามารถรับชมได้นะครับเป็นหลักฐานเห็นว่าวุ่นวายใครฆ่าประเสริฐใช่ไหมครับหรือจริงๆเนี่ยถ้าการกำจัดให้สิ้นซากจริงๆนะการระเบิดทิ้งให้มันไม่เหลืออะไรเลยต่างหากที่จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถกู้กลับมาได้แล้วแต่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะพาทุกท่านนะครับไปชมวิธีการทำลายข้อมูลด้วยตัวเองว่าทำยังไงให้มันแบบไม่สามารถกู้กลับมาได้อีกเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ วิธีที่ 1 ทุบด้วยค้อน วิธีนี้เนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับเพียงผู้ชมมีค้อน1อันนะฮะแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะมีไขควงเล็กๆอีก1อันนะครับซึ่งเราจะไม่ทุบมันแบบนี้นะจะทุบมันอีกแบบหนึ่ง ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องไขน็อตออกก่อนนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องมีเนี่ยก็คือไขควงที่เป็น6แฉกนะฮะแล้วก็ไขมันออกมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับเป็นของ Western Digital นะครับจะเห็นได้ว่าจุดที่เป็นน็อตยึดติดมาเนี่ยมีมากกว่า 6 จุดอีกนะฮะมี 1 2 3 4 5 6 แล้วก็มันจะมีซ่อนอยู่ใต้สติกเกอร์อีก 3 จุดนะครับก็รวมเป็น 9 จุดนั่นเองนะครับซึ่งโอ๊ตไขไปแล้วบางส่วนนะฮะอันนี้จะมาไขให้ดูกันแล้วต้องดูให้ดีนะ เดี๋ยวจะงงกันว่าเอ๊ะพอ มาทำลายแล้วเนี่ยต้องไขน็อตออกแล้วแบบแกะไม่ออกนะครับจริงๆมันมีซ่อนอยู่ตามสติกเกอร์อยู่ด้วยนะฮะ เมื่อเราไขน็อตออกมาทุกจุดครบแล้วนะครับก็เปิดแผ่นนี้มันออกมาเลย บางรุ่นมันจะเหนียวนิดนึงนะเหมือนแบบเขาซีลมาอย่างดีเลยนะครับเปิดมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับซึ่งเราจะไม่ทุบตรงนี้จะไม่ทุบตรงนี้นะครับแต่เราจะทุบตรงนี้ครับแผ่น platter หรือว่าแผ่นจานหมุนในการเก็บข้อมูลนั่นเอง
เห็นไหมว่ามันกระเด็นกระ
เมื่อสักครู่ทุบไปแล้วนะครับแล้วก็คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันไม่แตกนะครับมันก็จะแป๊กนะแต่ส่วนตัวมองว่าเกิดรอยแบบนี้บางส่วนนี้มีกระเด็นกระดอนออกมาด้วยนะครับเชื่อว่าข้อมูลเนี่ยก็ไม่รอดแล้วแต่ถ้าใครยังไม่ชัวร์นะครับเรามีวิธีที่2เดี๋ยวไปดูกัน วิธีที่2เจาะด้วยสว่าน วิธีนะครับก็เช่นเดียวกับวิธีแรกเลยนะครับก็คือตำแหน่งที่เราจะเจาะลงไปนะครับก็คือบริเวณจานหมุนนั่นเองหรือถ้าใครเนี่ยไม่แกะฝาออกมาในลักษณะนี้นะครับแต่รู้ตำแหน่งจานหมุนข้างในเนี่ยก็สามารถเจาะทะลุฝาลงไปเลยก็ได้นะครับครั้งนี้นะครับเรายึดด้วย C-clamp นะครับแล้วก็เจาะด้วยสว่านนะฮะ วิธีนี้เนี่ยอันตรายนิดนึงนะครับเราจะค่อยๆหมุนลงไปแบบนี้นะ
ตรงๆเลย
หรือถ้าใครไม่อยากเจาะนะครับก็ถูให้แผ่นมันเป็นรอยแบบนี้นะครับแผ่นมัน
เป็นรอยแบบ AJ นะฮะ
วิธีที่3ราดมันด้วยน้ำกรด เพื่อไม่ให้น้อยหน้านะครับเราจะทำลายฮาร์ดดิสก์ลูกนี้นะครับซึ่งเป็นของ Seagate กันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยใส่ไปในภาชนะก่อนนะฮะเตรียมน้ำกรดนะครับเอาไว้หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็เปิดฝามันออกมานะครับแล้วก็เทมันลงไป อย่างที่บอกนะครับก่อนเทน้ำกรดเนี่ยเราต้องแกะมันก่อนพอแกะแล้วเนี่ยเราก็ค่อยด่ามันสมมุติมันเป็นแฟนของเราที่นอกใจแล้วก็ด่ามัน ไอ้เลวไอ้ มึงต้องตายตายอย่างช้าๆค่อยๆทรมานค่อยๆตายไปอย่างช้าๆข้อมูลเหล่านี้ก็ค่อยๆหายไปวิธีนี้นะครับไม่ต้องเปลืองแรงเลยครับ แหมฟู่ฟ้าสะใจกันเลยทีเดียวนะครับวิธีนี้เนี่ยไม่ต้องเปลืองแรงนะครับแต่ก็มีอันตรายเหมือนกันนะครับเพราะน้ำกรดเนี่ยเมื่อกี้ละอองโดนตัวโอนนะก็มีอาการระคายเคืองบ้างแล้วนะฮะก็ถ้าใครใช้วิธีนี้เนี่ยก็ให้ระวังสักนิดนึงแล้วก็กำจัดทิ้งให้อย่างถูกวิธีด้วยนะครับ วิธีที่4เผามันซะเลย จริงๆวิธีนี้นะครับมันง่ายมากเลยถ้าคุณผู้ชมมีปี๊บสักใบหนึ่งนะครับสุมไฟให้แรงแล้วก็โยนฮาร์ดดิสก์ใส่ลงไปแล้วก็รอให้มันเผาตัวเองไปอย่างช้าๆนะครับอันนั้นเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันแต่วันนี้เรามีระดับนิดนึงเพราะเราเนี่ยมีอุปกรณ์เสริมนะครับเราก็จะ burn มันเหมือน burn เนื้อบนหน้าซูชิให้มันค่อยๆเกรียมไปทีละน้อย ไฟตัวนี้นะครับมีความร้อนสูงถึง 1,300 องศาเซลเซียสนะครับซึ่งเมื่อเรา burn มันลงไปบนหน้า platter นะฮะมันก็จะค่อยๆทำให้สารเคลือบเนี่ยค่อยๆเสื่อมไปนะครับด้วยความร้อน จะจี้มันลงไป จนกว่าเราจะพอใจก็จี้ไปเรื่อยๆครับ วิธีที่ 5 ทำลายข้อมูลด้วยปฏิกิริยาออกซิเดชัน วิธีนี้นะครับก็จะซับซ้อนนิดนึงนะครับต้องเตรียมอุปกรณ์ด้วยกันหลายอย่างนะครับอันดับแรกคุณผู้ชมจะต้องมีเบกกิ้งโซดาก่อนนะครับต่อมาก็จะเป็นภาชนะสำหรับใส่น้ำสะอาดนะครับซึ่งในนั้นเนี่ยก็ต้องใส่น้ำสะอาดเอาไว้ด้วยที่พอจะท่วมตัวฮาร์ดดิสก์นะครับแล้วก็ต้องเตรียมฮาร์ดดิสก์ที่พร้อมจะทำลายด้วย1อันนะครับนอกจากนี้เนี่ยเราต้องเตรียมตัวคาร์บอนนะครับแท่งคาร์บอนหรือว่าจริงๆเนี่ยมันก็สามารถหาได้ง่ายๆเดี๋ยวทำให้ดูว่าคืออะไรนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ซึ่งแท่งคาร์บอนนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าหายังไงนะบอกเลยหาไม่ยากมีอยู่ทุกครัวเรือนนะครับก็คือเอาดินสอเนี่ยนะคะมาปอกไม้ออกให้หมดนะครับแล้วก็เอาไส้มันออกมานะครับ
นี่เสียเวลา
มีตั้งนานก็ไม่บอกนะครับจริงๆเนี่ยมันมีขายสำเร็จด้วยนะลักษณะเป็นกล่องแบบนี้เลยก็สามารถหาซื้อกันได้ทีมงานเหมือนเกลียดเราเลย คนให้เข้ากันนะครับ เมื่อเรานะครับละลายน้ำเปล่ากับเบกกิ้งโซดาเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยให้นำตัวจัมแบตที่เป็นตัวหนีบนะครับฝั่งสีแดงนะครับขั้วบวกเนี่ยหนีบไปที่หน้า platter เลยครับหลังจากนั้นจุ่มลงไปในน้ำต่อไปนะครับไส้ดินสอของเราหรือตัวแท่งคาร์บอนนะครับให้หนีบกับขั้วลบนะฮะที่เป็นสีดำปึ๊บแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำเช่นเดียวกันให้เขาเรียกว่าไงคาร์บอนนะสัมผัสกับน้ำนะอย่างนี้ หลังจากนั้นเสียบปลั๊กนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ได้เลย เมื่อเราต่อระบบเมื่อสักครู่ที่เราทำให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีนี้เนี่ยเขาให้ทิ้งเป็นเวลา 24 ชั่วโมงเต็มนะครับมันก็จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันขึ้นสงสัยกันใช่ไหมว่าออกซิเดชันคืออะไรโอ้เนี่ยก็ไม่รู้แต่หาคำตอบมาให้แล้วเพราะเราเข้า Google มาใน Google นะครับบอกว่าปฏิกิริยาออกซิเดชันเนี่ยก็คือปฏิกิริยาที่อะตอมหรือโมเลกุลเกิดการสูญเสียหรือให้อิเล็กตรอนกับโมเลกุลหรืออะตอมอื่นเพื่อสร้างความเสถียรให้กับโมเลกุลโดยปฏิกิริยาออกซิเดชันจะเกิดการควบคู่ปฏิกิริยาโดยกันเสมอ สามารถไปหาได้ใน Google เพิ่มเติมนะครับอ่ะเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงใช่ปะอันนี้เอาทดลองไปแค่ไม่กี่นาทีนะครับหน้า platter เนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนสีไปแล้วนะครับตอนนี้มันก็ทำงานในตัวของมันไปอย่างเห็นได้ชัดเลย เอาละครับวันนี้นะครับวิธีที่เราทดสอบการทำลายข้อมูลในฮาร์ดดิสก์เนี่ยทั้ง 5 วิธีนะครับเราก็ได้มาจาก wikiHow นั่นเองนะครับบอกเลยว่ายังมีวิธีอื่นๆเพิ่มเติมอีกเยอะแยะเลยนะครับสามารถเข้าไปดูกันได้บอกเลยว่า hardcore กว่านี้ก็มีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับดูคลิปนี้แล้วเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณกันนิดนึงเพราะบางวิธีเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงนะครับก็ทำให้ดูสนุกๆแล้วกันนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับโอ๊ตกับ Overclock Zone ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับ Overclock Zone สาระ IT อัปเดตที่นี่ทุกวันสวัสดีครับ